40ป่ะพี่
ของเรามันจะไม่มีแบบ
อ่ะนี่พี่นิดหน่อย
ไอ้นี่เลยนะ
แต่นิดเดียวพี่ ขำ
เช็คครับ
พี่ฮันอย่าตึงกับน้องมากนัก
โอ้ยพี่แท็ก
นิดนิดหน่อยหน่อยพอพี่
นิดหน่อย
อะไรอ่ะ
80ครับ2 big blind เอง
โหพี่ผมจะไม่เหลือแล้วนะ80ก็ได้อะ อยู่กับอาจารย์อีกแล้ว
80ครับ
all in นี้ใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้
ลองใช้ all in นี่
เอาอีกแล้วกูเอา entertain อีกแล้ว
ขอแค่นี้แหละ
กูโดน entertain อีกแล้ว
อาจารย์ผมไม่มีอะไรหรอก
โดนก็โดน
โอเคพี่ฮ่าไป
จะได้สนุกสนุก
สุขขอบมากครับพี่
ต้องเอา
ไงพี่ผมเท่ปะ all in ครั้งแรกนะ
ใช่7 8 9 10
นี่
เกือบ straight flush แน่
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ใช่พี่เกือบ straight flush